สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท เหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดในบรรดาของ เหรียญพระเศียรใหญ่ ที่หายากที่สุดในเวลานี้นะครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ผลิตน้อยที่สุดและราคาแพงมากที่สุดครับสำหรับ เหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่นี้นะครับท่านคือปีพศนี้ครับติดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของเหรียญที่หายากครับ และราคา ตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่แล้วผมจะเฉลยให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูวันนี้แหละครับท่านได้เห็นได้เจอวันนี้นะครับเพราะปีพศนี้บอกตรงเลยครับว่าเมื่อก่อนครับเมื่อ6 ปีก่อนครับหรือ7 ปีก่อนที่ผมจะเข้าวงการใหม่ๆครับผมเคยไปขายครับตอนนั้น ราคาคือ800 บาทพูดง่ายๆก็คือเหรียญละ80เหรียญละ8 บาทครับท่านเหรียญละ8 บาทครับผมมี100 เหรียญครับผมได้800 บาทมา คิดดูสิครับ100 เหรียญได้8 บาทมาครับตกอยู่ที่เหรียญละ8 บาทเองครับท่านจริงๆแล้วมัน ได้กำไรแค่3 บาทครับตอนนั้นนะครับเมื่อ6-7 ปีก่อนครับไม่ใช่6 ปี7 ปีแล้วครับท่านก่อนโควิด2 ปี3 ปีนู่นนะครับที่ผมจะเริ่มจะเข้าวงการใหม่ๆที่ผมมาบูมเก็บจริงๆจังก็คือตอนที่โควิดปี2019นั่นแหละครับที่ผมเก็บมาจริงๆจัง นับจากวันนั้นก็เยอะ 4-5 ปีก่อนนั้นคืนหลังเลยนะครับท่าน ผมก็เลยได้มาอยู่ประมาณสักตอนนั้นไล่อยู่100 กว่าบาท100 กว่าเหรียญครับแต่ผ่านกันใช้หมดนะครับ ไม่ใช่ UNC ครับแต่ UNC ตอนนั้นเขาให้อยู่ที่ตรงที่เหรียญละ20 บาทครับตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยครับพุ่งขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับท่าน หลังจากที่ 6-7 ปีคือต่อมา ราคาดีมากครับถ้าท่านมีอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ ในระดับ UNC ไม่ต้องพูดถึงครับไปไกลแล้วครับแต่ว่า เหรียญที่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับท่านตอนนี้จะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วผมจะบอกครับว่าเป็นปีพศอะไรขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน เราดูไปจนจบคลิปเลยครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับอย่าไปทำการล้างนะครับเนี่ยก็เห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับ รอยขูดขีดก็มีนิดๆหน่อยๆครับไม่อะไรมากมายครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อนรัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากครับพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยอย่างบางนะครับเหรียญอย่างบางนะครับนี่ครับอย่างบางครับ เรามาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองครับล้วนๆครับนิกเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับเนี่ยครับขอบเฟืองครับ เห็นชัดเจนอยู่นะครับเนี่ยมีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มา อย่างยับเยินพอสมควรครับท่านไม่รู้ผ่านมือใครมากันบ้างแล้วครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2553 ครับท่านนี่ครับติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ ไม่ธรรมดาครับสำหรับเหรียญนี้ครับเนี่ย ก็จะหาเจอนี่ยากมากพอสมควรครับ นี่ครับ ติดอยู่ที่อันดับที่3ของเหรียญที่หายากครับท่านอันดับที่3ของเหรียญที่หายากนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเอ่ย5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอเมริกครับผมก็ เลยไปหาเหรียญ10เฉยเลยครับเมื่อกี้เนี่ยกระเบื้องก็ชัดเจนอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับผมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย สำหรับปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 6 กรัมเท่านั้นเองนะครับท่าน น้ำหนัก6 กรัมเท่านั้นเองนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 2,903,000 เหรียญเองนะครับท่าน 2,903,000 เหรียญเองนะครับท่านไม่ธรรมดานะครับ 2,902,000 เหรียญเนี่ย ในระดับ UNC เขาให้เหมาะครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน ข้อมูลเก่านะครับแต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง400 บาทไปซะแล้วนะครับท่านราคาดีที่สุด ในบรรดาเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่นะครับท่านดีที่สุดเลยครับท่านตอนนี้400 บาทแล้วนะครับ ผ่านการใช้ตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทถึง130 บาทแค่นั้นเองนะครับท่าน100 บาทถึง130 บาทเท่านี้นะครับผ่านการใช้นะครับ